หลังจากลูกค้า request มาเยอะ เอ๊ะนี่มีคีย์นี่
แล้วทำไมพอถ่ายก็ต้องอือกันตลอดเลยอะ
อ่ะโชว์ไงโชว์กล้องไง
เทเลอร์อือเป็นแตงโม อ่ะเร็วค่ะ
ไอเชด ติมี่ ติมี่เข้าเพื่อนได้ยังแยกเขี้ยวเข้าไปช่วยนะ หืม เก่งมากลูกไม่ขู่คนอื่น ติมี่เก่งมาก ห้ามขู่เพื่อนติมี่ ไม่ขู่เพื่อน ออเดอร์ ออเดอร์ห้ามห่วงน้ำนะ แบ่งกันกิน เก่งมากลูก ลูกกวาง เดี๋ยวแก๊งหมาใหญ่เล่นกันเดี๋ยว เอ๊ะลองดูในจิ้มในไลน์โทรศัพท์ไลน์ดูไลน์ดีมันขึ้นปะ ไอ้ดื้อ อ๋อดื้อไอ้หมาดื้อหมาดื้อ จ้ะนี่นี่ ไม่เห่าตีมี่ไม่เอา
ไม่ขึ้น
ลอง refresh ในเฟซพี่
ขึ้นแล้ว
โอเค
แต่ไม่ขึ้นแจ้งเตือน
ไม่รู้มันเป็นที่อะไร แต่ไม่เป็นไร
แต่ปกติเวลาพี่โพสอะไรมันจะขึ้นแจ้งเตือน
ใช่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 มันไม่ขึ้น ตีมี่ ไม่เห่ามั่ว ดื้ออยู่ตัวเดียวนะตีมี่นะ ตีมี่ไม่เห่า แก๊งนี้มีแต่หมาแสบๆเฮ้ยก็ดีก็ดี น้องกูดอยู่เพื่อนได้แล้ว อาน่า อบเชยไปไหนเอ๊ะไม่เห็นอบเชยเลยอ๋ออยู่นู่น นู่นนู่น
เอ้ามันลงแรงอยู่นี่เหรอ
กันนี่
ด้วย ขอแป๊บนึง
กันนี่ลูกพ่อ ดูอุนี่โดนฟัฟฟี่ต้อนแล้ว อุนี่ดื้อ อุนี่
ก็มันเล่นกระโดดข้าม
โดนป้าดุแล้วนะ ป้าดุนะ
นาน่าทำประตูพัง นาน่าทำ
ลงมา ลงมาให้หมดเลย
เนี่ยฟ้องให้ทุกคนได้รู้ว่านาน่าทำประตูพัง
ลงมาให้หมดเลย <coughs> มานี่มามานี่มาตามพ่อมา มาตามพ่อมา ติมี่ เอ๊ะมันคอมเมนต์ได้ปะวะพี่ไลฟ์สดแบบใหม่พี่งงๆอยู่อะ
เดี๋ยวไปน้องใส่เลย
เออ พี่ไม่ได้กดไลค์นานด้วยพี่ไม่รู้มันต้องเพิ่มเข้าตรงไหนหรือเปล่า
เออเดี๋ยวพิกเลตออกมาลูกออกมา
ไอ้อบเชยมันติดเอสจังวะ
หนู spoil มัน
ไอ้เด้อ ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อ ไอ้ออดื้อ ออดื้อมาดื้อยำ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 
เออมันเข้ารู
เห็นอยู่โอเคครับพี่ฟิวขอบคุณครับ กู๊ด ไม่ขึ้นเพื่อน
ไม่เป็นไรเอามันออกมาเดี๋ยวเขาปิดกระจกให้ เอามันออกมาเดี๋ยวเขาปิด
นาน่าเบาๆ เอ๊ะลูกเอ๊ะโดนนาน่าขย้ำแล้วอ่ะ ตีมี่ไม่ห่าวเขาเล่นกัน
เอานี่หัวเอา
กู๊ดไม่ปีนเพื่อน
ไปลงลงลงไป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  ไปลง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 มา
เอ๊ะพามาตรงกลางๆเนี่ย
ลงมา
เอ๊ะวิ่งเลยวิ่งไปเลยวิ่งเลยวิ่งไปเลยกลางๆวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
หัว
วิ่งไปเลย
โอ้ยอย่าโดนนะ
ตีมี่ไม่เห่า ไม่เห่าไม่ดื้อ อย่ากระตุ้นฝูงไม่เอาตีมี่ไม่ดื้อเราดื้อตัวเดียวเนี่ย
พิกเลตไม่ชอบเสียงดังจะหนีเข้าบ้านแล้ว
เออ
รู้เลยเนี่ย
กูเพิ่งเห็นพิกเลตเลย
มันไม่ชอบเสียงมันดังอ่ะ
พิกเลตมานี่ไหม พิกเลตพิกเลต
พิกเลตมันชอบอยู่แบบ
มันโดนแกล้งบ่อยไง
ซีมี่ ไม่พิกเลตมันชอบอยู่เงียบๆเล่นไก่พวกนี้มันเล่นกันเงียบ
เออ แล้วดูแก๊งนี้เดี๋ยวมันเล่นกันที่ไหนอะ ตายพิกเลตตาย พิกเลตตาย
ๆเออเออ
เขาชื่อออเดอร์เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อออเดอร์แล้ว มันดื้อ มันดื้อเนี่ย แล้วไอ้นั่นน่ะ ไอ้พิกเลตอยู่นี่แล้วอีกตัวหนึ่งไง
ที่เดิม
โอ้ยหลบเข้าต้นไม้อีกแล้ว ฟาฟี ฟาฟี
นี่ไง มันก็คอมเมนต์ได้ปกติ
โอเค ตอนแรกมันไม่ขึ้นไงพี่นึกว่ามันไลฟ์มันมีปัญหา พี่ฟิวมาเม้นแล้ว ฟาฟี หมาเก๋ ดูคู่นี้ฟัดกันดีกว่าระหว่างเดอร์แมนกับโกลเด้น ใครชนะ วันนี้งุนงิดแล้วเอ๊ะ
เออดึงหูได้แล้วดึงหูได้แล้ว
เล่นกันห้ามเสียงดังนะ
เดี๋ยวนี้ช่วยน้องดิ
เนเน่เบื่อแล้ว เนเน่
อะไร
เช็ดไม่เห่า
ห้ามเล่นน้ำนะ
เล่นน้ำโดนนะพิกเลตนะ
ดูอยู่นะ
ไม่ดื้อนะ
อะไรล่ะหนูอะไร
เทเลอร์ เอ๊ะเทเลอร์ขี้ป่ะ
นอนไป มาเน่ไป เน่มาเลย อยากเดินไกลแล้วมา
กูด ไม่ปีนเพื่อน ลง ไม่ปีนเพื่อน กูด
มันอยู่อะไรตรงนี้ แล้ว อยากเดินตามมาดีนะนี่นะ แรก
เอาเน้นน่ะเรียบร้อยเอ๊ะโดนเน่เน่กระโจน หงายท้องนะ เน่เน่พี่เอ๊ะโกรธแล้วนะ
เน่เน่พี่ตาบอดแล้วพี่ให้ข้าวเน่เน่ไม่ได้แล้ว
เอ๊ะใส่ปอกเลย ใส่ปอกให้เน่กัดเลย
ไม่เอา ไม่เอา อะไรหนูอะอะไร
อบเชย อบเชย
นาน่าพี่ไม่ให้เจ็บ
เดี๋ยวเวลาเล่นเกมกัน เนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆเล่นได้นน เอ๊ะ
มีคนแอบฉี่
มีคนแอบขี้เห็นไหมนั่นไง มันสมชื่อไงนินจา ต้องแอบ
แล้วจะเห่าทำไมเนี่ย
ตีมี่ไม่แยกเขี้ยวใส่เพื่อนแล้ว
เช
เชดไม่เห่า
ฟ
ตีมี่ลูกพ่อกาย
ไม่ปีน
กูด
ใครไม่ปีนปีนนะหน้าเดี๋ยวก็โดนแย่งหัวหรอก
พ่อสอนว่าห้ามปีนเพื่อนใช่ไหม ไม่ปีนเพื่อน
โอ้โหนี่ตาบอดแล้วมั้งกระแทกที ไม่ต้องมามองตัวเองเป็นคนทำอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ตีมี่ไม่ดื้อ
เจอน้องกวางสกัดดาวรุ่ง
ได้เพื่อนตอนนึงคือเล่นได้ เอ๊ะ เอ๊ะลองถือโยกไปเลย
เธออย่าเพิ่งหยุด
ไปตรงหน้าประตูเอ๊ะจะ
หยุดหยุดหยุดคอยก่อนนะ
เดินเน่ๆนะหน้า ไม่มีจบพี่เช็คแล้วไม่มีแล้วไม่มีพี่เช็คแล้วพี่เช็คแล้ว
นี่
เน่ๆอยากเล่นแล้วนะ
สามตัวเลยอ่ะสู้กัน เอาให้ได้ พี่จับอันเดียวก็ได้ เอาให้ได้
ตีมี่ไม่ดื้อ ลูกกวาง
เอา เอ้าเอ้า
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่เอา
ไปให้ได้
พ่อไม่ชอบ
ไอ้เจ๊ เธอเขาศึกระหว่างสองพี่น้องเธออะไรเนี่ย
หนูจะเล่นด้วยอ่ะหนูอยากเล่นน่ะ เอ๊ะระวังขาระวังขาอย่ายกสูงเกินเดี๋ยวขาพลาดเดี๋ยวพลาด
นาน่า นาน่านาน่า พูดนี่ไปก่อน
ไปเก็บไปพอแล้วหมาเหนื่อยแล้วเดี๋ยวสักวันนี้จะเก็บหมาแล้ว
เธอ
อันนี้ผมปิดไลฟ์กันนะครับหมาเริ่มเหนื่อยกันแล้วจะเอาหมาเข้าบ้านแล้วไปเข้าห้องแอร์กันไป
มันหามุมจับได้แล้ว
อ่ะเอาสักหน่อยแล้วกันอ่ะก่อนกลับเอา ดูดิ
เอาดิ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  เอาอย่างับนิ้วก็พอ
มันกระชากอย่าง
เออ เออ เออ
เอาขาด
เออ เออ นาน่า
เอามาของหนูของหนูนั่นนะบอก สู้แรงหนูไหวป่ะพี่เอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ย พอ
น้องกวาง ตีมี่ไม่ดื้อไม่แยกเขี้ยวไม่เอา เราต้องฝึกเข้าสังคมตีมี่ไม่ดื้อ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะปล่อยนาน่าพอแล้ว
ไปมาเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเตรียมเก็บดีกว่า
พอ
งั้นผมปิดไลฟ์กันนะครับขอบคุณทุกคนครับผม